ดีครับ ท่านผู้ฟังที่รัก วันนี้มีแดดแต่เช้านะครับ <coughs> แต่เมื่อคืนนี้ ตอนดึก เสียงฟ้าร้องครืนครืน ตื่นขึ้นมานึกว่าฝนจะตก แต่ก็ไม่เห็น มีร่องรอยของฝนตก ฟ้าร้องแบบนี้อาจจะไปตกที่อื่นก็ได้ ผมก็คาดการไว้ว่าวันนี้ คงจะ มีท้องฟ้า เต็มไปด้วยเมฆฝนตั้งแต่เช้าแต่ที่ไหนได้ล่ะ พอตอนสายๆแดดก็ส่องลงมาจ้าเลยทีเดียว เข้าใจว่า ตอนเย็นๆฝนอาจจะตกก็ได้นะครับ เมื่อวานนี้ผมได้ไป บันทึก รายการ จานเด็ด ที่ช่องเจ็ดสี ตามที่นัดกันไว้นั่นน่ะก็จะมีอาหารยวน จากครัวบางคล้า คือมาจาก บางคล้าเลยทีเดียวอำเภอบางคล้า ที่อยู่ฉะเชิงเทรา แล้วก็ มีร้านข้าวแกง ซึ่งผมได้เชลชวนชิมไปแล้ว อยู่ใกล้ๆบ้านหลังสถานีรถไฟสำเสน ซึ่งทำ กับข้าว แบบ ผัดเผ็ด มีทั้งผัดเผ็ดปลาไหลผัดเผ็ดนกผัดเผ็ดกบ แกง ปลาดุกแกงป่าหลายต่อหลายอย่างอร่อยอร่อยเป็นนักหนา มีผู้ถามกันมานักหนาว่า อยู่ตรงไหนหน้าตาเป็นอย่างไร มีที่จอดรถพอที่จะ ลงไปซื้อได้หรือไม่ ผมก็ได้จารณัยไว้ในหนังสือมติชนสุดสัปดาห์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ให้เห็นหน้าเห็นตาของผู้ที่มีฝีมือในการทำอาหาร ให้ออกในรายการจานเด็ด แต่ในช่วงนี้ วันจันทร์ตอนบ่ายสี่โมงเศษๆซึ่งเป็นเวลาไม่แน่นอน ในการออกอากาศทางช่องเจ็ดสี รายการจานเด็ดนั้น ก็มี เหตุจะต้องให้ไปประจวบกับการถ่ายทอดสด ทางสถานีก็ จำเป็นต้องงดรายการนี้เพราะว่าการถ่ายทอดนี้ถ้าไปหยุดครึ่งครึ่งกลางกลาง คนดูก็จะต้อง ต่อว่าด่าทออย่างแน่นอน เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ต้อง อย่าไปทำให้คนดูเขาเสียอารมณ์ เราก็ ประจวบเหมาะโดนเวลาถ่ายทอดเข้าดูเหมือนสักสองหนแล้วครับ ก็เลยทำให้ รายการที่เราบันทึกเอาไว้ ออกไม่ได้ตามกำหนดในวันนั้นในวันนี้ ผมถึงถึงหลีกเลี่ยงว่าเออวันนั้นเราจะไม่ไม่ออกนะครับ เพราะว่าไปเจอกับการถ่ายทอดสดอย่างเช่นเมื่อ วัน ที่ยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี้ ทาง พ่อบ้านเข้าครัวทางช่องห้า จะเสนอเรื่องขนมกล้วย กับขนมใส่ไส้ ก็ไปประจวบกับเวลาถ่ายทอดดูเหมือนจะเป็นมวยเยาวชนหรือยังไงนี่นะครับก็คงจะต้องยกยอดเอาไป วันอังคาร สัปดาห์ที่สี่ ในเดือนมิถุนายน ซึ่งใกล้ๆวันผมจะเรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ขนมกล้วย ขนม ใส่ไส้นั่นนะ ปัจจุบันนี้มันไม่กล้วยเหมือนกับอย่างแต่ก่อน เพราะว่ามีการผสมแป้งลงไป มีกล้วยน้อย จนทำให้รสชาติ <coughs> ไม่หมานหวานมันแล้วก็ นุ่มลิ้นเหมือนกับแต่ก่อน ขนมใส่ไส้ ก็เช่นเดียวกัน กะทินั้น ใส่แป้งลงไปมากเกินไป ก็ทำให้เนื้อขนมนั้น ไม่ อร่อย แทนที่จะรับประทานเข้าไปแล้วก็เนื้อ จับตัวกันขนาดเจลลี่มันก็กลายเป็นแป้งแข็งๆ ไม่เหมือนกับสมัยรุ่นปู่ย่าตายายของเราทำ ก็ต้องเอามาอนุรักษ์ไว้ว่าขนมกล้วยขนมใส่ไส้ ที่เขาทำกินกัน ทำขายกันในสมัยก่อนเนี่ย มันเป็นยังไง เช่นเดียวกับขนมตาลที่ออกไปแล้ว ปรากฏว่า ได้ผลมาก เพราะว่าคนในปัจจุบันนี้ นึกว่าขนมตาลเนี่ย ทำง่าย เพราะว่าขนมตาลที่วางขายอยู่ในปัจจุบันนี้ <coughs> เป็นขนมแบบขนมเค้ก แต่ใส่กลิ่น ลูกตาลเข้าไป แล้วก็มีมะพร้าวโรยหน่อยเรียกกันว่าขนมตาล เจ้าไหนทำได้นุ่มนวลชวนรับประทานดี เจ้านั้นก็เรียกว่าเป็นขนมตาลที่อร็ดอร่อย แต่กรรมวิธีในการทำขนมตาล ตามแบบโบราณนั้น จะต้อง ทำจากลูกตาลจริงๆเลยทีเดียวครับ ทำจากลูกตาลจริงๆ จะต้องขูด เอา เนื้อตาลออกมา ให้เหลือแต่จาวตาล ซึ่งจาวตาลนั้นตอนหลังเขาก็เอาไป ผ่ากะลาออกกลายเป็นลูกตาลอ่อน ลูกตาลเฉาะหรือมิฉะนั้น ก็จะเป็นลูกตาลที่เขาเอาไป แช่ไว้ก่อน จนกระทั่งเนื้อแข็ง ทำมาเป็น ตาลเชื่อม ส่วนเนื้อที่เอา ขูดออกมานั้น จะต้องเอามายีเอามากรองเอามาหมัก จนกระทั่งลูกตาลนี่ มันจะขึ้น คือการหมักเนี่ยจะทำให้ เนื้อของลูกตาลนั้น มันจะพองตัวขึ้นจะต้องเอาไป ทำกรรมวิธี จนกระทั่งเอามาผสมกับแป้ง แล้วก็มีส่วนผสมอีกหลายอย่างเอาไปนึ่ง ถึงจะได้เป็น ขนมตาล ท่านก็ได้เห็นกรรมวิธีมาแล้ว สำหรับกรรมวิธีในการทำขนมตาลนั้นน่ะ รู้สึกว่า ในสมัยนี้คนไม่ค่อยมีเวลากัน ใช้เอาความเร็วเข้าว่า หาเจ้าขนมที่ทำตามแบบโบราณได้น้อย เพราะว่าคนท้อกันหมด ขนมตาลนั้น เมื่อไอเนื้อตาลนั้นน่ะมันขึ้น จากการหมัก ก็คงจะ เป็นในราวๆตีสามตีสี่ นั่นแหละครับ ถึงจะเริ่มลงมือทำกันในตอนนั้น และพอเช้ามืด ขนมตาลก็จะเสร็จนึ่งออกมาร้อนๆออกมาวางขาย กระบวนการที่ ซับซ้อนแล้วก็กินเวลาอย่างนี้ ทำให้ขนมตาลเป็นขนมแบบที่ mass product หรือทำเหมือนขนมเค้กขนมฝรั่งขนมเปี๊ยะไม่ได้ เป็นขนมที่ทำด้วยมือจริงๆเวลานี้เท่าที่หากินได้ ก็อยู่ที่ ร้านขายขนมเจ้าเก่า ยายจ๋า ที่ริมถนนสุขุมวิท ปากซอยทองหล่อ ที่ตรงๆใกล้ๆร้านข้าวต้ม ปลาเชลชวนชิมนั่นแหละครับ ถ้าท่าน มาตามถนนสุขุมวิทมุ่งหน้าไปทางพระโขนง เลยทองหล่อไปประมาณเสาไฟฟ้าเดียว ก็จะถึงร้านขนมยายจ๋าขนมเจ้าเก่า นั่นแหละครับ ท่านจะได้รับประทานขนมกล้วยขนมตาลขนมใส่ไส้ตามแบบโบราณโบราณ ถ้ารับประทานมากเกินไปท้องอืดท้องเฟ้อ ก็มี ยาข่าหอมซึ่งผมรับประทานเป็นประจำ มีขายอยู่ที่นั่น เพราะว่าผู้ที่เปิดร้านนี้ ก็คือ ผู้ที่ทำยาข่าหอมยาหอมอินทรโอสถแท่งทองอะไรคือปราสาททองโอสถนั่นเองครับ สำหรับยาข่าหอมนี่ถ้าท่านดูส่วนผสมแล้วท่านจะเห็นว่า เป็นสมุนไพรทั้งสิ้น รวมทั้งมีกฤษณาใส่ลงไปด้วย เป็นเรื่องของการคุมธาตุรักษาท้อง รับประทานแล้ว มีคุณสมบัติในการที่ ทำให้ธาตุเราปกติถ้าท้องอืดท้องเฟ้ออะไรเนี่ยมันก็จะไล่ลมดีเหลือเกิน ข้อสำคัญที่ดีคือว่าสมุนไพรนี่ มันไม่มี side effect คือไม่มีผลข้างเคียง บ้านเราเนี่ย สั่งยาเข้ามาขายกัน ปีหนึ่งแสนล้านนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เงินน้อยเลยทีเดียว ทั้งๆที่ยาบางอย่างก็ไม่จำเป็น สั่งกันมามากมาย เพราะฉะนั้น ตัวยา หลายอย่างที่ทำมาจากสมุนไพรเนี่ย ก็จะช่วยลดการสั่งยาประเภท ทำให้ ธาตุของเราปกติท้องไส้ปกติ ลงไปได้บ้าง พอสมควร คนไทยเราเดี๋ยวนี้ตื่นตัวในเรื่องสมุนไพรกันมาก ดูอย่าง ว่านหางจระเข้สิครับ เดี๋ยวนี้ฮือฮากันมากจนกระทั่งเป็นอาชีพเสริม เกือบจะเป็นอาชีพหลักให้แก่แม่บ้านเกษตรกรหลายต่อหลายตำบล เอามาทำแชมพูสระผมอะไรต่ออะไรหลายต่อหลายอย่าง เรื่องสูตรการ ทำแชมพูการทำอะไรต่างๆนานาเนี่ยสมุนไพรของเรามี มะกรูดนี่ดีที่สุดคนโบราณนี่เอามะกรูดเผาไฟ แล้วก็สระหัว เดี๋ยวนี้ก็มีแชมพูผสมมะกรูดกับ ว่านหางจระเข้ ซึ่งแม่บ้านเกษตรกรเนี่ยทำกันหลายต่อหลายแห่ง ผู้ที่แนะนำให้ผลิตนั้นก็เป็นผู้ที่มีความรู้ ทางด้าน เกี่ยวกับ การทำ แชมพู ไม่ใช่ทำกันมาเองตามแบบผีบอก แต่นี่ผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้บอกเป็นผู้แนะนำแนะนำ เมื่อเป็นเช่นนี้ ผลผลิตที่ออกมานั้น ก็เป็นที่ใช้การได้ เป็นที่รับรองคุณภาพได้ว่าไม่เป็นอันตรายแต่อย่างใด แต่ก่อนนี้ถ้าเรารุ่นปู่ย่าตายายของเราจะสระผมทีหนึ่งเลยครับ ผมน่ะเห็นมาแล้ว ต้องเอามะกรูดนี่ไปเผาไฟครับ เผาไฟจนมะกรูด นุ่มดี ก็เริ่มสระผม โดยผ่ามะกรูดนี้ออกมายีเข้ากับศีรษะ ทำให้ผมสลวยสวยขำดำเป็นเงาให้ชื่อเจ้าว่าพิมพิลาไลยได้เลยทีเดียว คนโบราณใช้ มะกรูดเป็นแชมพูสระผม คุณสมบัติของมะกรูด กับการบำรุงเส้นผมหนังศีรษะเนี่ย ฝรั่งเศสเขารู้ครับ เขาเอามะกรูดเนี่ยมากลั่นเป็น น้ำยาบำรุงผม เดี๋ยวนี้ไม่มีวางขายในท้องตลาด ผมเคยใช้น้ำยาบำรุงผม ด้วย มะกรูด ที่เขาสังเคราะห์ออกมาเป็นของฝรั่งเศส สมัยก่อนครับตอนที่ผมไปเมืองลาวอยู่บ่อยๆ ก็ได้ไปซื้อ น้ำยาบำรุงผมเนี่ย ที่เรียกว่า hair tonic เนี่ยนะครับ เอามาใช้ พอตอนหลังลาวเปลี่ยนแปลงไป ไอ้โทนิกที่ทำมาจากมะกรูดนี้ก็หาซื้อไม่ได้ เวลาผมไปที่เมืองนอก ก็ไปหาซื้อ ก็ไม่สำเร็จเพราะว่า เราไม่รู้ยี่ห้อ ของ น้ำยาโทนิกบำรุงผมนั้น จำชื่อไม่ได้ เมื่อไปถามเท่าไหร่เท่าไหร่ก็เลยไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องรู้ราว เช่นเดียวกับน้ำหอมเหมือนกันนะ อย่างแกลเกเฟลอ ไปถามหาก็ไม่รู้เรื่อง แม้กระทั่งน้ำ น้ำโอดิโคโลน น้ำยาที่แต่ก่อนนี้ถ้าใครไปรับไปรับประทานอาหารจีน ก็จะได้รับแจกผ้าร้อนซึ่งเขาใส่ กลิ่นซังม่วย เป็นตราของม่วยสามคน โอดิโคโลนซังม่วยนั่นนะครับ คนรุ่นผมเนี่ย เคยได้กลิ่นเคยได้ใช้ แต่พอมาในปัจจุบันนี้ กระดาษเย็นผ้าเย็นอะไรออกมานี่ กลิ่นมันแรงซะจนไม่ไหวจะค่อยยังชั่วจะดีก็คือ กระดาษเย็นสี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง แต่ตามร้านทั่วไปที่เขาทำผ้าเย็นกระดาษเย็นแล้ว กลิ่นอายมันรับไม่ได้ครับ ผมเคยถามถึงเรื่องนี้ว่า จะหาซื้อสังม่วยได้ที่ไหน ก็มีคนบอกว่าเอเย่นที่เอามาขายในเมืองไทยนะ เป็นกลุ่มของแจ็คเจีย ผมก็ได้เหมือนกันครับ ได้น้ำหอม สำหรับเป็นโอโอดิโคโลนอย่างนี้ กลิ่นคล้ายกับสังม่วย แต่ไม่ น่าพิสมัย น่าใช้เท่ากับสังม่วย ผมพูดอย่างนี้ ท่านผู้ฟังที่เป็นหนุ่มเป็นสาว หรือผู้ที่อายุยังไม่มาก คงจะนึกไม่ออกจำกลิ่นไม่ได้ แต่ถ้าคนที่อายุ เลขห้าเลขหกขึ้นไป คงจะเคยได้กลิ่น ผมเคยพูดกับคนที่ อายุเลขห้าพูดถึง ผ้าเช็ด ร้อนๆเวลาเราไปรับประทานอาหารจีนว่า ควรจะใช้โอดิโคโลนสั่งม่วยนี่ ทุกคนบอกอะไรม่วยไม่รู้เรื่องเลย เพราะว่าทุกคนนึกแต่ไอซ์โคโลนสี่เจ็ดหนึ่งหนึ่งอะไรอยู่ตลอด สั่งม่วยนั้นถูกกว่าเพราะฉะนั้นตามภัตตาคารจีนเขาถึงใช้ คนเก่าๆล่ะครับจะจำกลิ่นนี้ได้ ผมก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหน ไม่รู้จะอธิบายได้ยังไง ผมเคย ขอ จากแจ็คเจียเขามาเหมือนกัน กลิ่นมัน รู้สึกว่า อ่อนกว่าสั่งบ้วย ไปหาที่สิงคโปร์ไปหาที่ ฮ่องกงก็ไม่มีครับเพราะตอนนี้ไปนิยมกลิ่นอื่นเป็นกลิ่นฝรั่งกันไปจนหมดแล้ว เป็นกลิ่นโอดิโคโลนอื่นกันไปจนหมด น้ำหอมกลิ่นที่เราเคยใช้ใช้กันอยู่นั่นน่ะ ก็เลยสูญไปด้วยประการฉะนี้
ควันบุหรี่เป็นอันตรายต่อผู้ใกล้ชิด หยุดคิดสักนิดก่อนจุดบุหรี่นะคะ ช่วงนี้มาชมละครชุดหลังคาแดงค่ะ
เห็นว่าสะอาด แต่อาจมีบางสิ่งตกค้าง ใหม่ผลิตภัณฑ์ล้างขวดนมโคโดโมะรวมสารสกัดจากพืชนานาชนิด สะอาดมั่นใจเพื่อลูกน้อย ผลิตภัณฑ์ล้างขวดนมโคโดโมะ
ฮานามิแจก Honda Jazz ในซอง พร้อมลุ้นของรางวัลและส่งชิงโชครวม เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท ภายใน สามสิบเอ็ด สิงหาคมศกนี้
จะหน้ามัน หมองคล้ำ หรือเป็นสิว ใช้นี่ง่ายกว่า แป้ง Pond's Magic Powder ใหม่ แป้งฝุ่นสำหรับผิวหน้า หนึ่งเดียวที่ให้ถึง สาม อย่าง ช่วยควบคุมความมัน ลดสาเหตุของการเกิดสิว พร้อมให้หน้าขาวนวลเนียน แป้งไวทีนกรี๊ดใส ไม่มัน แป้ง Pond's Magic Powder ใหม่
ฮัลโหล
เห็นเพจอยู่อ่ะก็เลยส่งเสียงหวานๆมาให้ไง
วันนี้มาม่าต้มยำกุ้งน้ำข้นและมาม่าหมูต้มยำให้คุณลุ้นโทรฟรีง่ายๆกับ Happy D พร้อมรวมกว่า หก ล้านรางวัลมูลค่ามากกว่า สี่สิบเจ็ด ล้านบาทถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
ลองหน่อยไหม
ลองได้กับผิวทุกส่วนแต่กับจุดซ่อนเร้นต้องแลคตาซิดอินทิเมตที่สกัดจากน้ำนม ช่วยคืนสมดุลให้คุณมั่นใจ
คิดว่าจะทำทุกวันเลยค่ะ
แลคตาซิดอินทิเมต